สวัสดีค่ะ พบกับช่างแม่จินฮี by Korea คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปชมแม่ย่าทำกิมจินะคะทำยอลมูกิมจิค่ะ ซึ่งเป็นกิมจิต้นหัวไชเท้านั่นเองค่ะ แม่ย่านี่ก็เป็นคนดั้งเดิมนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญมากในการทำกิมจิ และก็ทำอร่อยด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเก็บดอกอัญชันก่อนนะคะ ดอกอัญชันนี้เราได้เมล็ดพันธุ์มาจากเมืองไทยค่ะ ก็เอามาเพาะแล้วก็มาปลูกไว้ เกิดสองต้นนะคะ แต่ก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวค่ะ เก็บทุกวันนะคะ ตอนเช้าเราก็จะเก็บไปตากแห้งไว้ทำเป็นยานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือนั้นก็ตายหมดแล้ว แต่พอมาปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ ก็ไม่มีปัญหาออกดอกออกผลให้เก็บทุกวันเลยนะคะ เราสามารถเก็บทานไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ เก็บเอาข้างบ้านนี่แหละค่ะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำกิมจินะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะ เราก็เตรียมเครื่องปรุงกันก่อนค่ะ เครื่องปรุงนี้เราก็ไปเก็บเอาพริกแดงสดนะคะ ที่เราปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ ปลูกไว้โดยไม่ต้องไม่ได้ใส่ยาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็จะนำมาล้างแล้วก็นำมาปั่นด้วยเครื่องปั่นนะคะ เราจะปั่นผสมกับกระเทียมลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อสะดวกและรวดเร็วค่ะ หลังจากที่ปั่นแล้วนะคะ ก็จะนำไปทำเป็นเครื่องปรุงเตรียมไว้รอในการผสมทำกิมจินะคะ คนเกาหลีนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือกิมจิ เหมือนบ้านเราถ้าขาดปลาร้านี่ก็ไม่อร่อยนะคะ สมัยก่อนนะคะ เขาจะใช้ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกก็จะใช้ครกนะคะตำเอาเหมือนเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ทุกวันนี้เครื่องอำนวยความสะดวกมีเครื่องปั่นให้ก็จะทำให้เราสะดวกสบายรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ความละเอียดในการปั่นก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือต้นหัวไชเท้าที่เราแช่เกลือไว้ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำต้มแป้งนะคะ อันนี้คือน้ำปลาหรือแอกจอดนะคะ เราก็จะใส่ด้วยนะคะ ตอนเช้าแม่ย่าก็ตื่นแต่เช้านะคะ ไปเก็บผักผักแป้นแล้วก็ต้นหอมนะคะ เอามาเตรียมไว้ทำกิมจิค่ะ เวลาทำกิมจิแม่ย่าแกชอบออกมาทำที่ระเบียงหน้าบ้านนะคะ มันสะดวกสบายนะคะ มีน้ำล้าง เวลาต้องการผักแกก็ไปเก็บผักมามาล้างแล้วค่อยมาซอย คือทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ คือจะเก็บมาแบบสดๆ จะไม่เก็บมาเหี่ยวแล้วค่อยทำนะคะ แกจะทำอะไรก็ทำแบบพิถีพิถันมาก ถ้าคนที่ใจร้อนจะทำด้วยไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำแอกจอดนะคะ ใส่ลงไป อันนี้คือพริกที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ ปั่นพริกสดแล้วก็ กระเทียม รวมเข้าด้วยกันนะคะ ก็นำมาผสมกับ ต้นหอมที่ซอยไว้นะคะ แม่ย่าเวลาทำอาหารแกชอบทำอาหารด้วยมือนะคะ มือนี่ก็ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ล้างแล้วล้างอีกค่ะ มือนี้ทนความ แสบความเผ็ดของพริกได้ดีมากเลยนะคะ และเครื่องปรุงอีกอันนึงนะคะที่ขาดไม่ได้คือน้ำบ๊วยดองหรือน้ำแม่ชินนะคะ อันนี้เราดองไว้ประมาณสามปีแล้วนะคะ ดองไว้ทำกิมจิโดยเฉพาะเลยค่ะ ต้นหัวไชเท้าเมื่อเราแช่น้ำเกลือนะคะ เราก็ค่อยมามันพลิกกลับด้านเพื่อให้มันเหี่ยวอย่างสม่ำเสมอนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงต่อนะคะ โดยใส่กุ้งแช่เกลือค่ะ ก็ใส่ พอประมาณนะคะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้อีกอันนึงคือน้ำต้มแป้งนะคะ น้ำต้มแป้งนี้เราจะปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ส่วนอันนี้คือน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ต้นหัวไชเท้าเหี่ยวยุบพอดีแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดสักสองสามน้ำนะคะ เพื่อเอาความเค็มออกให้หมดค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อน ค่อยนำมาผสม กับเครื่องปรุงนะคะ หลังจากปล่อยให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ พริกเวลาพริกเราจะไม่ขยำค่ะ เราจะพลิกกลับไปกลับมานะคะ ถ้าขยำนี้มันจะเหม็นหืนค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ แกก็จะเรียกมาชิม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในรสชาติค่ะ หลังจากน้ำต้มแป้งเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผสมใส่มาเท ล้างพริกนะคะ ที่อยู่ใน เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็เทลงไปในผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอได้ที่แล้วก็บรรจุใส่ภาชนะเก็บไว้รับประทานนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณหนึ่งวันนะคะ ถ้ามีรสเปรี้ยวค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำกิมจิ ยอลมูกิมจิก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับลูกสาวนะคะ เก็บทุกช็อต เก็บทุกขั้นตอนเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชมจบคลิปก็สามารถทำทานเองได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ